สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับเมื่อนี้พ้อกันที่บ้านพศ พ่อขจรเพิ่นมาให้แนวทางถึงบ้านนะครับเพิ่นมาธุระครับเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับงวดที่ผ่านมา บ่ได้ตามเพิ่นครับโค้งสุดท้ายเขา5225เต็มๆพ่อขจร เสียดายเสียดายแต่ว่าบ่ได้ตามเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ครับมื้อนี้ คุณพ่อเพิ่นก็มาถึงบ้านพศเลยครับเพิ่นมาถึงบ้าน จังไดพี่น้องเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเตรียมสมุดปากกามานำครับมาเอาแนวทางจากพ่อขจรนะครับ ไปฟังนำกันว่าคุณพ่อเพิ่นได้แนวทางตัวใดมาฝากพี่น้อง เกือบสิโค้งสุดท้ายแล้วเนาะคุณพ่อเพิ่นมาครับแต่บ่เป็นหยัง มาช้าดีกว่าไม่มาตัวเลขแนวทางของพ่อขจรก็บ่หลายคู่หลายหางครับ เตรียมสมุดปากกามาไว้ถ้าจดเลยครับ งวดที่ผ่านมา2552ครับ
เรื่องจะดี
มันบ่ดี มันผิด ลิขสิทธิ์
มันผิดลิขสิทธิ์บ่
แม่น
มาออกเลี้ยวมันคือบ่ผิด
โอ้ยติดหมดรู้ได้จังไดว่าบ่ติด
เรียกแล้วผู้ใดออกเลี้ยวก็เห็นหนึ่งตะโยกกาแฟ
โอ้ส้มเพิ่นนั่น
กาแฟนั้นมันบ่มีกา
โอ้ยกาบ่
เอา
เป็นห่วง ใส่บังไว้ก่อน อย่าถ่าย
ลืม
เหนียวเหนียวตา
พ่อ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกผู้ทุกคน
พ่อขจร
งวดที่แรกโอ้งวดที่แล้วมานี่ผ่านงวดที่ผ่านไปนี่บ่มีผู้ไปหาเลขเขาทั้งล่างทั้งบน
โอ้
แต่บางงวดนี้มันสิเป็นคือว่าบ่ ขอให้ได้ตั้งความมุ่งมั่นปรารถนาเด้องวดนี้
เขาทั้งล่างทั้งบนที่บอกว่า
เขาทั้งล่างทั้งบน
เป็นเลขสูตรหรือเลขฝันล่ะพ่อเขา
เลขฝัน
อ๋อเขาเลขฝัน
เขาเลขฝัน
เป็นไปกับ
ฝันว่าจังไดพ่องวดที่ผ่านมาคือ ตีเขาทั้งล่างทั้งบน
ฝันไม่ได้จับป่าสองมือ
จับป่าสองมือ
อืม
ฝันไม่ได้จับป่าสองมือ จับปลาคอเด้นี่แต่ปลาคอ
ห่วยมันบ่เป็น58บ่
บัว
ปลาสองตัวบ่
ออกจากมันจะเป็น28มันก็ต้องเป็น25 25 22ไปเพราะว่ามันจับสองมือคันจับมือเดียวมันเป็น28
อืม
พ่อคือสิโชคสิหมานหลายอยู่เนาะพ่อเนาะ
บ่
บ่ได้
ได้ซื้อ
แน่
ไม่ได้ซื้อว่าพ่อ
บอกแตะมูซื้อๆหมู่มาหาน่ะ
โอ้
หมู่มาหาบอกแตะมูซื้อๆแต่ว่าเขาก็บ่เสีย
ครับ บ่เสีย
ความฝันโต
พ่อซื้อถือหลายๆผลแล้วหมู่จังสิเสียบัดนี้
แม่น
งวดนี้ฝันไปพ่อ
งวดนี้ยังวันฝัน
ว่าสิมาตามฝันพ่อบ่แม่นตัวนี่
เดี๋ยวกันฝันก็สิโทรมาหาดอก
ส่วนมากสิพูนบ่รอเลขสิออกพูนบ่พ่อ
ครับ
ก็สิพุ่นละ
ครับ
นั่นอีกเลขสิออกจังมืออื่นเนี่ย
จ้า
อ่า
จังมือคืนนี่มันฝันแล้วกับจังมือขึ้นว่านเนี่ย
โอ
ครับ
้
มันสิฝันสองมือเลี้ยนกัน
ฝัน จ่อๆโค้งสุดท้าย
มันสิฝันสองมือเลี้ยนกัน
จ้า แต่ว่ามื้อนี้นี่มาให้ สูตรคำนวณบ่พ่อ
ให้แนวทางสูตรคำนวณมือนี่ครับ
ครับ
จ้า
ให้สูตรคำนวณไปก่อน
แต่ว่าบ่มีฝันประกอบ
คันฝันประกอบก็จังสิโทรมาบอก
ค่ะ
สูตรคำนวณเขาบ่พ่องวดที่ผ่านมาพ่อได้เฮ็ดบ่
สูตรคำนวณก็เขาวิ่งหานี่
ครับ
วิ่งเก้าล่องหานี่
โอ้งวดที่ผ่านมา วิ่งเก้ารองห้าเขาอยู่
เขา
เขาตัววิ่งตัวแล่น บัดนี้งวดนี้พ่อเฮ็ดไปครับ
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดไว้แล้ว
เฮ็ดไว้แล้ว มั่นใจบ่พ่องวดนี้พ่อ
ก็คิดว่าสิคือเก่านั่นล่ะครับ
ครับ
มั่นใจคือเก่านั่นล่ะแต่สิบ่ให้เต็มร้อยเด้อคันเต็มร้อยมันบ่อยากเข้า
มั่นใจ เอ้า บ่
จ้า
ให้เท่าไหร่ล่ะพ่อจักเปอร์เซ็นต์
คันเต็มร้อยบ่เข้าเตี้ย
50 60เอาเครื่องๆไป
อ่า
เอาเครื่องๆไป
50 60ติพ่อ
คันฝันเพิ่มยังสิเพิ่มให้เป็นร้อย
สูตรคำนวณพ่อนี่ มีวิ่งมีหยังบ่พ่อ
วิ่งเก้าล่องสาม
วิ่งเก้าร่องสาม
วิ่ง
ครับ
จับคู่เด้พ่อ
จับคู่ก็เน้นไปที่93โลด
93ตัวเดียวบ่พ่อ
ครับตัวเน้นมันตัว93ตัวเดียว
กอดข้อกันมาเลย
ครับ
ครับ
ตัวอื่นมีบ่พ่อ
ตัวอื่นก็มี 95แล้วก็มี97
ครับ
แล้วก็มี35 37บ่ มีเลข5คู่หกคู่ มันเหลียวเว้ย
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างบ่นี่พ่อ
ภาพให้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
อ๋อ
อันที่จดไว้ให้ทั้งเทิงนั่นให้ประกบคู่รถ
ค่ะ
อืม
ยังแม่นรบกวนย่ามทั้งสี่หรอกเว้ย
ครับ
ว่างไหม
เอาวันปิด
ว่างแล้ว ว่างแล้ว
เดี๋ยวเธอบ่ทันจบเดี๋ยว เออเดี๋ยวรอแป๊บนึง
หัวแต่เริ่มหัวแต่เริ่ม
โอ้ยเจ็บเมา
เออ
เจ็บขา
อีกจัก4-5 นาที
เอา
รอแป๊บนึง
เอาเริ่มพ่อ
มือว่านนี่ก็เอาสิเว้าอยู่บ่ล่ะโอ้ยดอก
ต่อ
แนวทางสูตรของพ่อนี่เฮ็ดมาโดนมาได้แล้วพ่อ
ให้เฮ็ดมาตั้งแต่
จักปีแล้วครับ
อายุ30 ปี
ไปกรีดจน
อายุ
จนเจ้ามือเขาย่านเนาะ
โอ้จนเจ้ามือย่าน้
โอ ย
จนเจ้ามือย่านอีหลีนั่นแหล้วตะกี้
ครับ
จนเจ้ามือย่าน
เฮ็ดตั้งแต่อายุเท่าใดก็พอ
คัน
ถ้า30 ปี 30กว่าปีมา
ป๊าด
ตอนนี้ได้จักปี
เดี๋ยวนี้ก็78
โอ
โอ้ยจัก้ปี
78กับ
40
9เดือน
จักปีแล้วล่ะครับพี่น้อง
โอ้โหได้ 40
แม่นบ่ 78กับ9เดือนคือจักเดือน
จนเจ้ามือ
ครับ
อีก
ย่านพี่น้อง
ถูกจนเจ้ามือย่าน
คือจนเจ้ามือย่านอีก
บ่ธรรมดาพ่อขจร
เดือนนี้กันยาเนาะโอ้เดือนนี้ตุอันธันวา
ท่านว่า
มกราคมพาเดี๋ยว3เดือนก็พออัน89
โอ
อืม้
โอ้79หา
ครับ สูตร
อีก3เดือนก็ 79 ปีฮะ
ซื้อสูตรว่าจั่งใดพ่อ บอกซื้อได้บ่ สูตรนี่คือสูตรตลอดชีพคือเพิ่นว่าหั่นบ่
บอกซื้อพ่อบ่
บ่สูตรซื้อสูตร
ซื้อสูตรตั้งซื้อสูตรวางไดพอ
บอกชื่อสูตรแม่พ่อ
ได้ซื้อสูตรบ่ยากจักเม็ด
ซื้อว่าจั่งใดซื้อสูตรพ่อ
สิว่าจั่งใดล่ะ
<laughs>
สูตรพ่อขจรล้วนแหล้วเนาะพ่อ
เออ โอ้
เอาสูตรพ่อขจรนี่ล่ะ
จนเจ้ามือย่าน เอางวดนี้เฮ็ดให้เจ้ามือย่านลองดูพ่อ
ก็คิดว่าอยู่นั่นล่ะ
ครับ
ท่วงมันลั่งขึ้นเด้อพ่อ
อ่า
เพราะว่างวดที่ผ่านมาหั่นถึง คำนวณถึงเลขฝันมันก็เข้าตรงๆเนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ปาดเขา
เข้าตัวใดพ่อ
เข้า252กับ22
บุ้ย
อืม ปาดทั่ว โอ้บ่ถือแต่หลักหัวโค่นตัวนี้
ยังว่าเสียดายบ่ได้ออกคลิปก็ยังว่า
ครับ
ยามสิได้เงิน
ไปหาพ่อบ่เจอ
พ่อก็บ่โทรมาหา YouTube
มัน คิดว่าพ่อเลย
อืม
ข้าจะมูมาอ่อนอัวอยู่เฮียนน่ะ
เออเอางวดนี้
อ่า
อ่อนอัวซัว
งวดนี้
งวดนี้งวดนี้บาดนี้พ่อตัวใดก่อที่เฮ็ดมาได้
กัน
มีตัวใดแน่เว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟังแหน่
ที่เฮ็ดได้ตัวเน้นมันก็คือ93เด้อเลขเฉพาะ2ตัว
ครับ
เลข3ตัวก็คือ393 ตัวร่องมันตัวร่องเฮี้ยงเฮี้ยง93ก็คือ 95เฮี้ยงเฮี้ยง
อืม เฮียงเฮียง โอ้เป็นตัวร่องบ่พ่อ
ตัวร่องเฮี้ยงเฮี้ยง
เฮี้ยงกันมา
โอ้ครับ
คือ95แต่ว่าซุ่มกูมันนั่นก็จับใส่กันหมดหลายมันครบ6ชุด
มีตัวใดแน่พ่อเว้าสู่พี่น้องฟังอีกแน่จ้า
บ่เห็นหุงดอกเหลียวไปบ่เห็น
เราบ่เห็น
เอามาพี่
เราไปเห็น
เอาเบิ่งใกล้ๆเบิ่ง
เอา
เอา
ใกล้
เอาอ่านอ่าน
มาเบิ่งโลด นี่
อ่าน
ๆเออ
เบิ่งจัง
สู่พี่
อ่านสู่เพิ่นเออเอา
ซี่จังสิเห็น
อืม
อันเอาเต็มสูตรก็มี37มี26
ค่ะ
มี1 15 04
ครับ
93
อืม
แต่ว่าอัน35นี่ เพิ่มให้ซื่อดอก
เอาตัวเพิ่มบ่พ่อตัวกันบ่
ครับตัวเพิ่ม35นี่ ถ้ามันมา
อืม
ถ้ามันลุยออกจาก
ค่ะ
ครับ
39ถ้ามันลุยออกจาก39 37มันสิมา 35มันเข้าใจ
ค่ะ
ครับ
มั่นใจบ่พ่อ
ครับ มั่นใจแต่บ่ให้เต็มร้อยเด้อให้50 60
50 60
ตัววิ่งตัวเน้นก็คือจัง9ร่อง3ครับ
ตัวใดมาแรงพ่อสายวิ่ง
9กับ3เนี่ย
ตัวเดียวมีบ่พ่อมันมาแรงแรง
คันเฮาว่าสิเน้นตัวหนึ่งที่มันสิมาตัวหนึ่งสินะ
เอาทั้งสองนะพ่อเนาะ
เอาทั้งสองโลด
แย่งซ้ำกัน
คันลางเที่ยเฮากันเน้นตัวถูกอยู่
ครับ
เน้นให้ตัวถูก คัน
สำหรับ
เฮาสิเจาะจงให้คักๆว่าตัวนี้ละว่าซั่นอยู่หันอยู่นี่ว่าซั่น มันก็สิเอาตัวอื่นมาเปลี่ยนนี่นะ
อืม ฮักพี่เสียดายน้อง
คันยามเฮาบ่เน้นมันผดมาเฮี้ยงกันคงทรงรองเขาโลดจังซี้
จ้า
ว่าเลขตัวเดียวนี้รับประกันได้บ่พ่อ
ครับรับประกันครับเฉพาะ9กับ3นี่รับประกันเลย
อืมมาแท้
มาแท้
จักสิอยู่หลักใดบ่รู้
คิดว่ามันต้องมาหลักหน่วยเด้อ3
คิดว่า หลักหน่วยกับหลักสิบนี่ล่ะติ
ครับ9นี่ย่านมาหลัก10 3ย่านมาหลักหน่วย แต่ส่วนมากมันสิมาล่างเด้อคันมาคู่นี่
ครับ
เด้อส่วนมากนี่มาล่างเลย
พ่อ
เอายกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่พ่อ
ยกพี่น้องเบิ่งเนี่ยพ่อ
เอาบาดนี้สุด
เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
ครับ
เอาอันทั้ง
ก็ได้
เอา
ใต้
แฟนเพจของพ่อขจรก็ได้เอา
เอาครับ ยกไว้นิ่งๆเลยครับ แฟนเพจของพ่อขจร
มั่นใจเท่าไหร่ก็พอ
50 60บ่ให้เต็มร้อยเด้องวดนี้เด้อ
ตัวนักตัวเน้นตัวใดก็จ้า
ตัวหนักตัวเน้นก็93ตัวร่องก็คือ95ร่องนิดๆ
93
แต่ว่าร่องทั่วไปก็ จังหยังอะไล่บ่ได้อีกแล้ว
มีร่องนิดๆมีร่องทั่วไปโอ
มีร่องทั่วไป
้หลายร่อง
ล่องปานกลางบ่พ่อ
ครับ
ล่องเป็นย่อมๆบ่
บ่เกิน6คู่ครับบ่เกิน6คู่ไปพิจารณาเบิ่งเอาที่พ่อจดไว้
อ่า